เรื่องย่อละคร เจ้าบ้านเจ้าเรือน แพรขาว คุณแม่ยังสวย ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พร้อมลูกสาววัย5 ขวบ เด็กหญิงแพรชมพู หรือชมพู ต้องพากันออกมาจากคฤหาสน์ของคุณนายแถบทิพย์ เมื่อภัสกร สามีของเธอ คว้าดิว สาวนั่งดริ้งในคาราโอเกะมาทำเมีย แถมยังหอบหิ้วลูกน้อยมาอีกหนึ่งคน โดยอ้างว่าเป็นลูกของภัสกร แพรขาว พาลูกสาวไปเช่าเรือนไม้หลังเล็ก ภายในอาณาบริเวณของยายเกสร มีป้าสมพรและนลินมาอยู่ด้วย ถึงแม้เขมินี พี่สาวของภัสกร จะยื่นข้อเสนอให้แพรขาว เอาชมพูไปอยู่ที่คอนโด แล้วจะเป็นคนส่งเสียให้ชมพูเรียนหนังสือ แต่แพรขาวก็ไม่ยอม ด้านภัสกร พยายามจะเอาลูกสาวกลับมาอยู่กับตนให้ได้ ถึงขนาดตามไปอาละวาดกับแพรขาว ยื้อแย่งตัวชมพู ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านเช่า แต่ก็ไม่สำเร็จ เขมินี ให้สาโรธทนายความประจำบริษัทไปช่วยแพรขาวไว้ เพราะสาโรธให้เหตุผลว่าแพรขาวมีสิทธิ์ในตัวชมพูมากกว่าใคร ในวันที่ภัสกรมาอาละวาดที่บ้าน ไรวิน วิญญาณเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่แพรขาวอาศัยอยู่ ก็ออกมาช่วยแพรขาวปกป้องชมพูอีกแรง จนภัสกรต้องล่าถอยกลับไป ไรวินยังอยู่คอยเป็นเพื่อนเล่นกับชมพูอยู่เสมอ ในยามที่แพรขาวไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว จวบจนกระทั่งลลิต นักธุรกิจหนุ่ม มาซื้อที่ฝั่งตรงข้ามบ้านเช่าของแพรขาวเพื่อทำสปา เมื่อแรกเห็นแพรขาว ลลิตพึงพอใจในความงามของแพรขาว ลงทุนมาหาถึงบ้าน เพื่อชวนไปทำงานที่สปาในช่วงเสาร์อาทิตย์ ไรวินท้วงติงด้วยความเป็นห่วง ไม่อยากให้แพรขาวไปทำงานกับลลิต แต่แพรขาวไม่ฟัง เพราะเธอกำลังขัดสนเรื่องเงิน ลลิตสะกดจิตแพรขาวตั้งแต่วันแรกที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับแพรขาว โชคดีที่ไรวินให้ชมพูนำกุหลาบขาวของไรวินติดตัวไป เลยทำให้แพรขาวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ด้วยจิตผูกพันบางอย่าง แพรขาวสามารถแลเห็นวิญญาณไรวินและพูดคุยกันได้ แต่ในสายตาของนลินกลับเห็นแพรขาวยืนพูดอยู่คนเดียวบ่อยครั้ง จึงเริ่มสงสัย เลยถามแพรขาวว่าคุยอยู่กับใคร แพรขาวจึงบอกกับนลิน ยายเกสร และป้าสมพรว่าคุยกับไรวิน ทุกคนฟังแล้วอึ้ง จนขนหัวแทบลุก สุดท้าย ยายเกสรจึงเล่าความจริงให้ฟัง ว่าไรวินไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา แต่เป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือน อยู่ที่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่สมัยยายเกสรยังสาว ได้ซื้อเรือนไม้เก่าๆหลังหนึ่งในราคาถูก มาปลูกที่บ้านหลังนี้ แล้วไรวินก็เป็นวิญญาณมาช่วยดูแลปกป้องคนในครอบครัวไว้หลายครั้ง พร้อมทั้งมาเข้าฝันให้ยายเกสรสร้างเรือนให้อยู่ แยกออกไปจากเรือนใหญ่ ซึ่งก็คือศาลเจ้าบ้านเจ้าเรือนจนถึงปัจจุบัน เมื่อได้ฟังเรื่องราวทุกอย่าง แพรขาวถึงกับอึ้งไป นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ชมพูตกลงไปในน้ำตั้งแต่วันแรกที่มาถึง และไรวินช่วยชีวิตลูกสาวเอาไว้ หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่พัสกรมาอาละวาดที่บ้าน จนไรวินช่วยไว้ได้อีก หลังจากนั้นไรวินก็เริ่มเล่าเรื่องอดีตให้กับแพรขาวฟัง ว่าทำไมวิญญาณเขาถึงติดอยู่ที่นี่ เริ่มตั้งแต่แรมพ่อของเขา ซึ่งเป็นนักเรียนกฎหมาย ไปสอนหนังสือพิเศษให้กับเล็ก น้องชายของวารี แม่ของไรวิน วารีตกหลุมรักแรมตั้งแต่นั้นมา จนแรมเรียนจบกฎหมาย ได้เป็นทนายความที่สำนักกฎหมาย จวบจนคุณย่าของวารีเสียชีวิต ซึ่งวารีดูแลจนถึงวาระสุดท้าย จึงได้มรดกมากมายจากย่า จนสามารถตั้งตัวได้ ทำให้หญิงใหญ่กับวีนา น้องสาวของวารีไม่พอใจ สุดท้ายทั้งหญิงใหญ่และวีนาก็ออกเรือนไปหมด และวารีก็ได้แต่งงานกับแรมในที่สุด จนมีลูกด้วยกันก็คือไรวิน และวีนาก็เลิกกับสามีมาอยู่ที่บ้านของวารี แรมกับวีนามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันลับๆ สุดท้าย แรมก็ยอมรับสารภาพความจริงกับวารีในที่สุด วารีเจ็บปวดแต่ก็จำทน จนแรมถูกย้ายไปทำงานที่กำแพงเพชร วีนาก็ตามไปอยู่ด้วย นานๆทีแรมกลับมาหาวารีสักครั้ง แต่วารีก็ยังรักแรมเช่นเดิม ความสัมพันธ์ของไรวินกับพ่อจึงห่างเหิน มีเพียงคุณหญิงจีบผู้เป็นยาย และน้าเล็ก คอยดูแลเอาใจใส่ไรวินเสียยิ่งกว่าไข่ในหิน คุณหญิงจีบยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้กับวารี รวมทั้งในส่วนของวีนาด้วย เพราะผิดหวังที่วีนาแย่งสามีของวารีไป เวลาผ่านไปเมื่อไรวินเริ่มโตเป็นหนุ่ม เล็กก็เสียชีวิตลง เขายกสมบัติทั้งหมดให้กับไรวินเพียงผู้เดียว รวมทั้งเรือนใหญ่ด้วย แรมยังคงใช้ชีวิตอยู่กับวีนาที่กำแพงเพชร แต่หน้าที่การงานไม่ได้เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร เพราะวีนายังทำตัวเป็นคุณนาย ดูถูกคนจน ไม่สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานหรือชาวบ้านได้สักคน สุดท้าย วีนาทนความเงียบเหงาอยู่ต่างจังหวัดไม่ไหว จึงให้แรมย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ แต่ทำเรื่องยื่นไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผล สุดท้าย แรมจึงลาออกจากราชการ กลับมาทำงานที่สำนักงานทนายความที่กรุงเทพแทน แรมกลับมาที่บ้าน วารีดีใจมาก แต่ไรวินกลับมีท่าทีห่างเหิน เพราะเสียใจที่พ่อทิ้งแม่ไป แรมขอกลับมาอยู่เรือนใหญ่พร้อมกับวีนา แต่ไรวินไม่ยอม เพราะตอนนี้เขาถือสิทธิ์ขาดในเรือนใหญ่ที่นาเล็กยกให้ แรมโกรธตรงเข้าทำร้ายไรวิน วารีเข้าช่วยจึงได้รับบาดเจ็บ ไรวินโกรธพ่อและสงสารแม่จับใจ ยื่นคำขาดให้พ่อกลับมาอยู่ได้เพียงคนเดียว โดยไม่ยอมนับญาติกับวีนาอีก แรมกลับไปด้วยความแค้น เงินทองที่ได้จากการทำงานก็ต้องไปเช่าบ้าน จ่ายค่าเลี้ยงดู ค่าแต่งตัวให้กับวีนา จนสุดท้าย วีนาทนไม่ไหว ไปมีสามีใหม่ ทิ้งให้แรมอยู่ลำพัง เจ้าของสำนักงานทนายความก็เสียชีวิตลง แรมเลยกลายเป็นคนตกงานตอนใกล้เกษียณ ติดเหล้า ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างน่าเวทนา ไรวินขายเรือนหลังใหญ่ที่นาเล็กยกให้ แล้วตนเองกลับมาอยู่เรือนเล็กกับแม่ ไรวินเรียนจบรัฐศาสตร์ และเข้ารับราชการที่กระทรวงมหาดไทย ระหว่างนี้ท่านเจ้าคุณที่ซื้อเรือนใหญ่ไป ได้ย้ายเข้ามาอยู่ เขามีลูกสาว3 คน 2 คนแรกออกเรือนไป เหลือเพียงสีนวลลูกสาวคนสุดท้อง วารีผู้เป็นแม่อยากให้ไรวินแต่งงานกับสีนวล ผู้หญิงที่พร้อมทุกอย่าง ไรวินตามใจวารี เพราะไม่อยากให้แม่เสียใจ ตกลงใจแต่งงานกับสีนวลในที่สุด ทั้งๆที่ไม่ได้รัก อยู่มาวันหนึ่ง ป้าของวารีมาเล่าให้ฟังว่า วีนากลายเป็นง่อย ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ น่าเวทนายิ่งนัก ไรวินแอบไปหาพ่อ เห็นสภาพพ่อก็ทนไม่ได้ จึงแอบส่งเสีย โดยหาที่พักให้ใหม่ สร้างความสุขใจให้กับแรมมาก แรมเตือนสติไรวิน ว่าแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก อาจทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นตามมา ไรวินยังคงเล่าถึงอดีตต่อไปอีก เรื่องที่เขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงถึง3คนด้วยกัน ก่อนที่จะมาแต่งงานกับศรีนวล เริ่มตั้งแต่บัวน้อย สาววัยรุ่น ร้านขายข้าวแกงที่ตกหลุมรักไรวิน จนเขาพาไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกันลับๆ และไรวินยังให้บัวน้อยดูแลพ่อของตนเองด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างแรมและไรวินจึงเริ่มดีขึ้น ส่วนรำไพน้องสาวของสนอง เพื่อนรักของไรวิน ที่มีปัญหากับพี่สะใภ้จนต้องหอบน้องชายอีก2คน ระเหเร่ร่อนออกมาจากบ้าน ไรวินจึงช่วยเหลือ และอยู่กินกับรำไพด้วยอีกคน และคนสุดท้าย สุดสวาทลูกสาวของหลวงพิทักษ์ข้าราชการผู้ใหญ่ในกรมปลัดมหาดไทย คนนี้ถึงแม้ไรวินจะไม่ได้รักนัก แต่ด้วยความมีหน้ามีตาทางสังคม และเกรงจะมีผลกระทบเรื่องหน้าที่การงาน เขาจึงคบหากับสุดสวาทด้วยอีกคน เมื่อได้รับฟัง แพรขาวไม่ชอบใจนัก ที่ไรวินทำตัวเจ้าชู้ จึงต่อว่าเขาอยู่หลายครั้ง ต่อมาไรวินได้พบกับมาลาตี และหลงไหลเธอมาก จนไม่ได้มาดูแลบัวน้อย สุดท้ายบัวน้อยจึงแต่งงานไปกับคนอื่น ทิ้งให้แรมอยู่บ้านเช่าเพียงลำพัง ไรวินส่งตัวแรมไปโรงพยาบาล โดยให้รำไพมาเฝ้าไข้แทน วารีมาเยี่ยมไข้แรม จึงได้พบกับรำไพ หรือว่ารำไพเป็นเมียน้อยของไรวิน วารีพูดให้รำไพคิด ว่าอย่าทำผิดต่อลูกเมียของไรวิน ที่ตอนนี้ศรีนวลกำลังตั้งท้องได้5 เดือนแล้ว ศรีนวลเองก็เสียใจจนบอกไม่ถูก วารีพูดอโหสิกรรมให้กับแรมในทุกสิ่งที่ผ่านมา แล้วแรมก็เสียชีวิตในวันรุ่งขึ้น รำไพตัดใจจากไรวินในที่สุด เขียนจดหมายลาให้ไรวิน แล้วจากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขมินีสงสัยว่าลูกของดิวอาจจะไม่ใช่ลูกของภัสกร จึงหาวิธีจะตรวจ DNA เด็ก ดิวรีบเอาลูกหนีไปอยู่กับสามี ทำให้ภัสกรวาวุ่นใจมาก แต่ดิวทนความลำบากไม่ไหว เพราะไม่มีเงินทองใช้ เลยกลับมาติดต่อภัสกรอีก พอดีลูกป่วย เลยต้องให้ภัสกรพาไปโรงพยาบาล แถบทิพย์ เขมินี สาโรธดีใจมาก เพราะจะได้พิสูจน์ DNA ของเด็กไปด้วย ผลพิสูจน์ปรากฏว่าลูกของดิวไม่ได้เกิดกับภัสกร แถบทิพย์เสียใจมาก ดิวก็รีบพาลูกหนีไป เพราะกลัวความผิด ระหว่างนี้ลลิตเดินทางไปติดต่องานที่ต่างประเทศ จึงให้มาตาดูแลกิจการสปาแทน พนักงานสาวๆถูกไล่ออก จนแพรขาวเริ่มหนักใจ พอดีสาโรจน์ยื่นข้อเสนอเรื่องงานใหม่ เงินเดือนงาม แถมยังทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ให้กับแพรขาว เธอจึงตัดสินใจออกจากลลิตสปา เรื่องราวชีวิตหนหลังของไรวิน ยังถูกถ่ายทอดจากวิญญาณเจ้าบ้านเจ้าเรือนผู้อารี โดยมาถึงตอนที่สีนวลเจ็บท้อง วารีวาวุ่นใจ ไม่มีรถพาไปโรงพยาบาล จึงให้เด็กรับใช้ไปตามหมอตำแยแถวบ้านมาช่วยทำคลอดให้ สีนวลคลอดลูกสาว ปลอดภัยดีทั้งแม่และลูก ไรวินเริ่มรักลูกสาวมากขึ้น ถึงแม้จะไม่ใยดีกับสีนวลนักก็ตาม สีนวลแอบร้องไห้เสียใจอยู่บ่อยๆ แล้วคดีความเรื่องพินัยกรรมก็ตัดสิน สุดสวาทเป็นฝ่ายชนะ เพราะหลักฐานยืนยันว่าพินัยกรรมของมาลาตีเป็นตัวปลอม สุดสวาทได้ทรัพย์สินทั้งหมดไป มาลาตีบีบน้ำตากับไรวินจนเขาใจอ่อน แล้วทั้งสองก็มีความสัมพันธ์กัน สีนวลสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนไปของไรวิน เริ่มระแวง เครียดแค้นไรวินมากขึ้นทุกวันที่ไม่ใยดีตน ลลิตพยายามจะปลุกปล้ำแพรขาว แต่ต๊อกช่วยเอาไว้จนถูกยิงตาย พอดีมาตาเข้ามา แพรขาวเลยหนีกลับบ้านไป ไรวินเป็นห่วงแพรขาวมาก นลินพาแพรขาวไปแจ้งความ ลลิตกับมาตาตามไปที่โรงพัก หาว่าแพรขาวเข้าไปขโมยของ สาโรจน์มาช่วยแพรขาวอีกแรง ด้วยความอ่อนล้าหมดแรง ทำให้แพรขาวหมดสติไป สาโรจน์จึงรีบนำตัวแพรขาวส่งโรงพยาบาล รุ่งขึ้นเมื่อแพรขาวอาการดีขึ้น จึงไปรับชมพูพร้อมกับสาโรจน์ พบภัสกรที่จับตัวดิวขังไว้ เขมินีพยายามจะช่วยดิวออกมา แต่ภัสกรมีปืน แพรขาวตกใจจนแทบเป็นลม โชคดีที่สาโรจน์ช่วยไว้ และปืนในมือภัสกรก็ตกลงพื้น ดิวหยิบขึ้นได้ ยิงเข้าใส่ภัสกรเข้ากลางอก ภัสกรเสียชีวิตในที่สุด แถบทิพย์เสียใจจนแทบไม่ได้สติ สาโรจน์กับแพรขาวต้องเป็นธุระจัดงานเรื่องงานศพให้ ในขณะที่เขมินีต้องอยู่เป็นเพื่อนแถบทิพย์ วิญญาณของภัสกรอาละวาดจนคนในบ้านอยู่กันแทบไม่ได้ ต้องไปอยู่ที่คอนโดเขมินีด้วยกันทั้งหมด รวมถึงแพรขาวกับชมพูด้วย แพรขาวไม่ได้กลับไปที่บ้านเช่านานนับเดือน ทำให้เรวินเหงาหงอยมาก เมื่อแพรขาวกลับมาที่บ้านเช่าอีกครั้ง ไรวินจึงดีใจมาก เขาเล่าเรื่องราวในอดีตให้แพรขาวได้ฟังอีกว่า สีนวลยังคงดูแลวารีและเลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง ไรวินไม่ได้มาสนใจใยดีเธอ จนก้าวเข้าสู่ยุคสงคราม ไรวินให้วารี สีนวลและลูกไปอยู่ที่อยุธยา ส่วนตนไปเช่าบ้านที่เมืองนนท์อยู่กับมาลาตี สีนวลเสียใจมากที่จะไม่ได้เห็นหน้าไรวินอีก จนกระทั่งลูกของสีนวลเริ่มโต วารีก็ต้องมาตายด้วยโรคท้องร่วงที่กำลังระบาด ไรวินกลับไปงานศพแม่ แล้วรุ่งขึ้นลูกสาวก็มาตกน้ำตายอีก สีนวลเสียใจแทบคลั่ง ไรวินยังไม่มีทีท่าใยดีกับสีนวลเช่นเดิม สีนวลขอติดเรือไรวินกลับไปที่เมืองนนท์จึงได้พบกับมาลาตี รู้ความจริงว่าไรวินมีมาลาตีอยู่ตลอดเวลา สีนวลกลับไปอยู่ที่ตึกใหญ่ ไรวินขอแยกทางกับสีนวลและยกเรือนเล็กที่ไรวินเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กให้กับสีนวล สีนวลบอกจะรักษาสมบัติทุกชิ้น เก็บไว้ให้ไรวิน รอวันที่เขากลับมา ดังคำสั่งเสียของวารีที่บอกไม่ให้สีนวลทอดทิ้งไรวิน มาลาตีเสียใจไม่น้อยที่ไรวินไม่ได้เอาสมบัติติดตัวออกมาจากบ้านเลย ซ้ำร้ายไรวินยังจับได้อีกว่า มาลาตีปลอมลายมือของพ่อเรื่องพินัยกรรม เรื่องการยกสมบัติให้ ไรวินเสียใจมากที่ถูกหลอกมาตลอด ในงานศพของประสม แม่ของสุดสวาทไรวินก็ไปด้วย แต่สุดสวาทไล่ให้ไรวินออกจากงานไปอย่างไม่ใยดี โทษที่เข้าข้างคนผิดอย่างมาลาตี และใช้ชีวิตอยู่กันอย่างผัวเมียออกนอกหน้า ทั้งๆที่ไรวินก็มีครอบครัวแล้ว ทำให้ไรวินได้อายมาก ซ้ำร้ายมาลาตียังปลอมลายมือว่าเป็นไรวิน เขียนจดหมายไปขอเงินกับสีนวลตลอดเวลา จนสีนวลต้องขายข้าวของในบ้าน เอาเงินให้คนของมาลาตีไป โดยไม่รู้ว่าโดนหลอก สุดท้ายไรวินจึงจับได้ว่ามาลาตีปลอมพินัยกรรมของคุณพ่อจริงๆ แต่ด้วยความหลงไหลทำให้ไรวินอภัยให้มาลาตีทุกอย่าง ป้าใหญ่ไปเยี่ยมสีนวลที่กำลังเจ็บหนัก จึงเขียนจดหมายให้ไรวินไปเยี่ยม แต่พอดีเขาติดราชการ มาลาตีจึงไม่ยอมให้ไปเยี่ยม สีนวลรอคอยการกลับมาของไรวิน ด้วยการใช้มีดกรีดที่ข้างเสาเรือนนับวันรอเขาทุกคืน จนสุดท้ายเธอก็ตรอมใจตาย เพ้อหาไรวินจนนาทีสุดท้ายของชีวิต สีนวลยกบ้านให้ไรวิน โดยฝากกุญแจไว้กับป้าใหญ่ เมื่อไรวินกลับไปที่บ้านหลังนั้น แต่เขาไม่เห็นทรัพย์สินใดๆหลงเหลือ มีเพียงจดหมายขอเงินที่ลงชื่อว่าเป็นของเขา ซึ่งแท้ที่จริงเป็นลายมือของมาลาตีนั่นเอง ไรวินเศร้าและเสียใจเป็นที่สุด รู้สึกถึงความผิดและความโง่เขลาของตัวเอง ที่หลงรักมาลาตีจนไม่ลืมหูลืมตา และไม่ได้มาดูใจสีนวลเลย จนนาทีสุดท้าย ไรวินแค้นใจมาลาตีเป็นที่สุด กลับไปดูหีบใส่ของ จึงพบความจริงว่าแหวนของวารีอยู่กับมาลาตี เขาจึงยิ่งมั่นใจว่ามาลาตีจะต้องไปเอาสมบัติจากสีนวลมาอย่างแน่นอน มาลาตีสุดจะแก้ตัว เพราะไรวินถือจดหมายลายมือของเธอมายืนยัน ไรวินให้มาลาตีสารภาพผิดมาทั้งหมด และขอเลิกกับมาลาตีในที่สุด มาลาตียังไม่หยุดแค่นั้น ยังปลอมลายมือไรวินไปกู้หนี้ยืมสิน จนเจ้าหนี้มาเอาผิดกับไรวิน เขากลัวจะเสียประวัติการทำงาน จึงต้องลาออก นำเงินมาใช้หนี้ โดยที่เขาไม่ได้ก่อ ไรวินกลับมาอยู่ที่บ้านของศรีนวล ส่วนมาลาตีก็มีสามีใหม่ ถูกปอกลอกจนหมดเนื้อหมดตัว และผูกคอตายในที่สุด ไรวินใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างน่าเวทนา มีเพียงเงินที่เขาเอาบ้านไปจำนองไว้กับป้าใหญ่ ไว้เลี้ยงดูตนเอง ต้องอดมื้อกินมื้อ มีเพียงป้าใหญ่ที่คอยส่งข้าวส่งน้ำมาให้ แถมยังป่วยกระสอบกระแสอีก วันหนึ่ง ไรวินเห็นวิญญาณของลูกและสีนวลมาหาเขา สีนวลบอกจะรอคอยวันที่จะได้มาอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะนานเพียงใด ด้วยความตกใจ ไรวินจึงวิ่งหนีตกบันไดลงมาเสียชีวิตอยู่ที่เรือนนั่นเอง แพรขาวได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างจากไรวิน แล้วก็รู้สึกเศร้าใจไปด้วย ไรวินยอมรับว่าเขาเสียใจที่ทำผิดต่อสีนวล แต่ยังไงเสีย เขาก็ไม่ได้รักสีนวล และไม่มีวันรัก วิญญาณของสีนวลที่สิงสถิตอยู่บนชั้นสองของเรือนหลังเล็กอีกหลัง ในอาณาบริเวณนี้ด้วย ได้ยินเข้า ก็ได้แต่เจ็บใจ และบอกว่าจะไม่มีวันปรากฏวิญญาณให้ไรวินเห็นอีก เพราะกลัวไรวินจะหนีเธอไป สีนวลขอเฝ้าจับตามองไรวินอยู่อย่างนี้ตลอดมา ลลิตหาทางแก้แค้นแพรขาว จึงลอบเข้าไปที่เรือนเล็ก พร้อมกับมาตาตอนปลอดคน โดยให้มาตาเป็นคนเอาน้ำมันไปราดบริเวณบ้าน แต่มาตากลับเห็นวิญญาณของสีนวลยืนสีหน้าทะมึงทึงอยู่ จึงตกใจวิ่งหนีไปก่อน ส่วนลลิตไปที่ห้องของแพรขาว ไรวินเห็นจึงรีบมาปลุกแพรขาว หนีไปที่เรือนยายเกสร รอดไปได้หวุดหวิด ลลิตเจอเข้ากับวิญญาณของต๊อก และถูกต๊อกสิงร่าง มาตาจึงแลเห็นลลิตเป็นต๊อก ใช้ไม้พายตีจนลลิตตาย ส่วนตัวเองลนลานหนีจนพลาดตกตึกตายตามไปอีกคน ด้านวิญญาณร้ายของภัสกรยังคงอาละวาดจะเอาแม่ไปอยู่ด้วย จนแถบทิพย์ประสาทเสียแทบไม่ได้นอน แพรขาวต้องนำตัวชมพูและตนเองไปนอนเป็นเพื่อนแถบทิพย์ที่คอนโดเขมินีอยู่บ่อยครั้ง สุดท้ายยายเกสรก็เสียชีวิต ป้าสมพรตัดสินใจขายที่และรื้อบ้านทิ้ง วิญญาณของศรีนวลอยู่ที่ชั้นสองของเรือนหลังเล็กอีกหลังในบ้านของยายเกสร แพรขาวจึงไปหาศรีนวลเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ศรีนวลปล่อยไรวินเพื่อจะได้ไปเกิด ไม่ต้องทนทุกข์อยู่อย่างโดดเดี่ยว ศรีนวลกลับยิ่งโกรธแค้นเมื่อเห็นว่าแพรขาวมีใจผูกพันกับไรวิน จึงให้วิญญาณร้ายมาทำร้าย ไรวินยอมคุกเข่าขอร้องไม่ให้ศรีนวลทำร้ายแพรขาว สุดท้ายไรวินยอมสละวิญญาณตนเองไปเป็นวิญญาณร้ายแทนเพื่อช่วยชีวิตแพรขาว ความตั้งใจดียอมเสียสละจิตวิญญาณเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นทำให้วิญญาณของไรวินหลุดพ้นจากบ้านแห่งนี้ ศรีนวลจึงกลายเป็นวิญญาณที่โดดเดี่ยวไม่ได้มองเห็นไรวินอีกต่อไป วิญญาณของไรวินตามมาขอบคุณที่แพรขาวทำให้เขาหลุดพ้นจากทุกสิ่ง ซ้ำยังเกลี้ยกล่อมให้ภัสกรปล่อยวางแล้วไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องวนเวียนอยู่กับอดีตอีก ภัสกรจึงจากไปอย่างสงบ บ้านไม้ของยายเกสรถูกรื้อ วิญญาณของศรีนวลไม่มีที่อยู่ แพรขาวให้สาโรจน์เป็นธุระนำไม้ไปสร้างศาลาถวายวัดเป็นศาลาคู่ ชื่อว่าศาลาไรวินและศาลาศรีนวล วิญญาณของไรวินพาศรีนวลมาอยู่ที่ศาลา ทั้งสองต่างอโหสิให้กัน ไม่มีกรรมใดผูกพันกันอีก ไรวินมาพบแพรขาวในฝันเพื่อบอกลา และให้แพรขาวลืมเรื่องราวที่เขาและเธอได้พบกัน เพื่อที่จะได้หมดความผูกพัน และได้แต่งงานกับสาโรจน์ผู้ชายที่รักมั่นในตัวแพรขาว ตราบใดที่ไม่มีใครพูดถึงไรวิน แพรขาวจะไม่สามารถจดจำเรื่องราวระหว่างเขาและแพรขาวได้อีก วิญญาณของศรีนวลก็มาขอบคุณแพรขาวเช่นกัน ที่ทำให้เธอมีที่อยู่ ไม่ต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อน แพรขาวลืมเรื่องราวระหว่างเธอและไรวินอย่างหมดสิ้น เธอแต่งงานกับสาโรจน์ในเวลาต่อมา ชมพูไปเรียนต่อเมืองนอกจนโตเป็นสาวและแต่งงานมีครอบครัวน่ารักพร้อมกับมีลูกแฝด หลังจากสาโรจน์เสียชีวิต ชมพูจึงพาสามีและลูกแฝดชายหญิงกลับมาอยู่เมืองไทย โดยซื้อซีดีเพลงบรรเลงมาฝากแพรขาวด้วยเสียงเปียโนหวานแว่ว อันเป็นเพลงเดียวกับที่ไรวินเคยเล่นให้ฟังดังกังวานขึ้น ไม่เท่านั้น ชมพูเอ่ยขึ้นว่าคิดถึงคุณลุงไรวิน นั่นเลยทำให้อดีตที่แพรขาวเคยลืมเลือนหวนกลับเข้ามาในความทรงจำของเธออย่างสมบูรณ์ เธอร้องไห้ออกมาด้วยความคิดถึงไรวินเหลือเกิน ค่ำคืนนั้น แพรขาวก็เสียชีวิตลงอย่างสงบ และวิญญาณของเธอก็ได้พบกับไรวินอีกครั้ง เขาพาเธอเดินทางสู่โลกของเขา ภพภูมิอันแสนงดงาม เพื่อครองคู่กันในที่สุด